สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องแม่น้องไอติมลุยสวนนะคะ ทุกคนวันนี้วันที่ ยี่สิบ ธันวานะคะ ทุกคนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ปีนี้จะเป็น ปีมังคุด มาดีทุกคนเพื่อนๆเป็นยังไงมั่งชาวสวนมังคุดเนาะว่าจะอยู่จังหวัดไหนเนาะภาคไหน เป็นยังไงมังคุดท่าน ขยับออกมาเยอะหรือยัง หรือว่าได้ตามที่พอใจหรือยังคะ สวนแม่น้องไอติมนี้ เพิ่งให้น้ำครั้งแรกนะคะ แล้วก็กักน้ำไว้ประมาณ เจ็ดวัน ถึงจะให้ครั้งที่สองแต่ว่าแล้วก็ส่งเสริมตาดอก แล้วก็คราวนี้ก็เริ่มเห็นทยอยแบบ อ้าปากหรือว่าออกมาออกมาดีทุกคนก็ถือว่าออกมาดีเดี๋ยวเพื่อนๆจะพา เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูนะคะ ทุกคนไปดูกันเลย อันนี้จะเป็นต้นมังคุดนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปสำรวจดูนะ หลังจากที่เราส่งเสริมให้น้ำเขาแล้วก็เปิดตาดอกเขาเนาะ ไปดูกันเลย ไป วันนี้เราจะพาเพื่อนๆนะคะ ทุกคนเข้ามาดูนะคะ ใบอันนี้ก็จะเป็นใบหนามากค่ะ ก็เริ่มออกนะคะ ทุกคน เริ่มออกแล้ว เนี่ย เหมือนอย่างนี้ก็เริ่มอ้าปากนะคะ เริ่มแบบ อ้าออกมาแล้วค่ะ แต่ว่า เรา ก็ยังไงก็ยังกักน้ำเนี่ยทุกคน ก็คือยังให้น้ำแบบไม่เต็มที่มาเราเพราะยังไม่ได้ได้ดอกเขาแบบเต็มที่นั่นค่ะ แดงๆนี้กำลังเริ่มออกแล้ว ก็ถือว่าเห็นนะคะ ผ่านต้นไหนก็เห็นต้นนั้นเห็นออกมาเยอะแล้ว เนี่ยค่ะ เราจะพาไปดูนะคะ ตรงนี้เขาจะเมื่อก่อนจะเป็นป่าละกำจะเป็นปุละกำ ก็เลยจะสูงหน่อย เพราะว่าเขาแย่งกันนะทุกคนเขาแย่งกันขึ้นเนาะ ก็เริ่มทยอยออกนะทุกคน ก็ถือว่ามังคุดก็มาดีนะคะ ทุกคน แต่ราคาก็ค่อยไปลุ้นเอาตอนที่ว่าเราได้ผลผลิตนะ เพราะว่าได้ผลผลิตนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่า มังคุดเรา จะสวยไหม เราจะทำสวยไหม ผิวมันไหม ถ้ามังคุดเราไม่สวยมีแต่ผิวเป็นกะนะคะ เป็นกะผิวไม่มันก็ไม่ได้ราคา เหมือนตัวนี้ก็ใกล้จะเป็น เนี่ยใกล้จะเป็นไข่แล้วทุกคน ถือว่ารุ่นที่เป็นไข่ก็ ไม่ค่อยเยอะนะคะ ที่กำลังเป็นดอกเป็นไข่นะคะ ที่กำลังแตกออกมาเนี่ย เยอะช่วงนี้ค่ะ มาเรื่อยๆค่ะทุกเนี่ยค่ะเป็นรุ่นนี้ไม่ค่อยเยอะค่ะเนี่ย ก็มีน้อยมากนะคะ ทุกคนสำหรับที่สวนนะคะ แต่ที่อื่นแม่น้องไอติมไม่รู้นะคะ ทุกคน เนี่ย ก็เริ่มเริ่มอ้าปากมา เริ่มทยอยอ้าปากมาน่ะเยอะค่ะ เหมือนอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เขาเรียกว่า ถ้าเป็นเช่นนี้นะคะ ทุกคนเราให้น้ำเรายังยังต้องกักอยู่นะคะ เรา ให้น้ำแบบไม่เต็มที่ค่ะ เหมือนที่สวนนี่เพิ่งเปิดน้ำครั้งแรกนะคะ ให้ครั้งแรกผ่านมาแล้วประมาณ สี่ถึงห้าวัน ก็ประมาณว่าจะ อีกประมาณวันจันทร์เนี่ยค่ะ หรือวันที่ยี่สิบกว่าๆนี้เราจะให้อีก แล้วก็ส่งเสริม ตาดอกอีกรอบหนึ่งค่ะ ทุกคนต้องดูก่อนนะคะ เนี่ย ไม่ใช่ว่าเราเห็นออกมาแบบนี้เราจะให้น้ำเต็มที่เลย อาจจะพลาดได้นะคะ ทุกคนอาจจะพลาดเป็นใบนะคะ เหมือนต้นแบบนี้ก็ทยอยออกมาค่ะ เริ่มเห็นออกมาแล้วทุกคน ก็ถือว่าถ้าเรานับเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ ทุกคนที่ว่าเห็นเห็นนี้ เราจะมาจะจะกลายเป็นใบหรือเป็นดอก ก็ประมาณ สามสิบเกือบสามสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว แต่ว่า คงจะไม่เป็นใบแน่นอน ถ้าเป็นใบก็ทั้งใบทั้งดอกเลยทุกคนออกมา เพราะว่าใบมังคุดไม่ได้แก่จัดนะคะ ทุกคน ไม่ได้แก่แบบ เราให้น้ำค่ะเป็นมังคุดที่แบบแก่จัดถ้าเราให้น้ำออกมาปุ๊บ เขาจะเปลี่ยนแปลงเลย เขาจะมีทั้งใบออกมา แต่อันนี้มังคุดมันออกใบไม่ได้หรอกส่วนใหญ่ เพราะว่ามันมังคุดแค่ แตกอ่อนมาประมาณสี่เดือนอย่างเงี้ย ถ้าห้าหกเจ็ดเดือนขึ้นไปเนี่ยก็อันตรายนะคะทุกคน เหมือนแบบนี้เห็นไหมเขาโอกาสออกดอกได้นะคะ นี่เขาจะออกตามเนี่ยค่ะ เขาจะออกมาแบบนี้ อันนี้ก็เริ่มนะคะ เหมือนต้นอย่างนี้ ก็เราพามาดูนี้อยู่ใกล้บ้านค่ะ ไม่ได้ไปไกลนะคะ แถวไกลๆก็มีเนี่ยเหมือนอย่างเงี้ยเพิ่งออกค่ะทุกคน หรือว่าไปต้นไหนก็เห็นนะคะ ไปต้นไหนก็เห็นออกมาชัดเจน ก็ถือว่า ก็ถือว่ามาดีนะคะ ทุกคน อากาศเป็นใจ มากๆปีนี้ อากาศดี อากาศน่าส่งเสริมหรือว่า ส่งเสริมตาดอกมังคุดให้ออกค่ะ เพราะว่าอากาศเขาไม่ชื้น อากาศเขาออกมาแล้ว ตื่นเช้ามาหมอกก็น้อยๆ ความชื้นก็อยู่ที่เจ็ดสิบ ประมาณนี้เจ็ดสิบหกสิบอย่างเงี้ยทุกคน เนี่ยก็เริ่มเริ่มทยอยออกอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะก็ถือว่าปีนี้ราคาเราไม่รู้แต่ว่า ขออันดับแรกเราให้ผลผลิตเราออกมาก่อนนะคะ ราคาเราค่อยไปว่ากัน ถามว่าค่าผลผลิตออกมาเยอะ ก็เรื่องปกตินะคะ เรื่องปกติเรื่องของมังคุดเนาะราคาเขาต้องลง แต่ว่าเราทำยังไงมันจะทำแบบ มีคุณภาพ ตามที่ว่าเขาจะส่งนอกได้อะ ผิวมันไม่ลายอย่างเงี้ย ก็เราอาจจะได้ราคาดีถ้าว่าเราทำไม่ได้คุณภาพอ่ะ มันก็ลงอยู่แล้วค่ะทุกคน มันต้นนี้ โอ้ออกทุกกิ่งทุกตาเลยข้างในเนี่ยทุกคนเอ้ย เนี่ยเขาออกมาอย่างนี้ก็เขาก็จะมีหลุดมีร่วงมีสลัดทิ้งนะคะ ตอนที่ว่าเราเขาเป็นลูกแล้วนะคะ เราก็ขึ้นอยู่กับว่าการที่เราให้น้ำหรือว่าให้ปุ๋ยเขาเป็นจังหวะ เนาะไม่ใช่ว่าเห็นมังคุดดก ก็ ให้น้ำอัดน้ำใส่ปุ๋ย มันก็จะเป็นช่วงที่ว่าเราจะต้องครอบคลุมเขาเหมือนกันนะ คุมเขาไม่ให้เขาแบบสลัดลูกทิ้งแบบ เพราะมังคุดอย่าลืมนะคะถ้าวันไหนที่เขาสมบูรณ์ เขาสมบูรณ์เนาะให้เราให้น้ำให้ปุ๋ยเขา เยอะๆ เขาอาจจะสลัดลูกเขาทิ้งได้นะคะทิ้งได้หมดที่สวนนี้ก็มีประสบการณ์แล้ว เราให้ปุ๋ยให้น้ำ ช่วงที่เขาเป็นกำลังเป็นลูกออกมา กำลังแบบดอกบานไปหลังดอกบานไปประมาณสิบถึงสิบห้าวันนะคะทุกคนเขาก็จะร่วงค่ะแล้วถ้าเราส่งเสริมให้น้ำให้ปุ๋ยเขาไปนะ สลัดออกแบบไม่เหลือก็มีนะคะลูกหนึ่งบางทีเขาเราคิดว่า ต้นหนึ่งอาจจะมีอยู่ประมาณสัก สี่สิบห้าสิบโลนะคะ สลัดออกเหลืออยู่ห้าโลหกโล ก็มีนะคะทุกคนที่สวนนี้มีประสบการณ์นะคะถึงได้มาเล่าสู่กันฟังนะทุกคนเพราะว่าเราทำด้วยประสบการณ์ เนี่ย ขนาดเขาจะเป็นดอกอย่างเงี้ยนะเขาจะเป็นดอกออกมาเนี่ยเราต้องมาอดน้ำเขาตั้งสามสิบวันนะทุกคน เนี่ยต้องแบบนี้แหละค่ะที่อยาก ใครทำมังคุดถ้าไม่เข้าใจก็คือ ไม่เหมือนทุเรียนนะคะทุเรียนนี่แน่นอน เรามาดูอีกครั้งหนึ่งค่ะมาดูดอกนะคะมาดูที่เขาเป็นเป็นไข่แล้วนะคะเนี่ย เป็นไข่อย่างนี้ ถ้าเรา ป้องกันยาเนาะป้องกันยา แมลงนะคะทุกคนป้องกันแบบเพลี้ยไฟนะคะเนี่ยเราก็มาพ่นยาเลยนะคะพ่นยาป้องกันไว้ไม่ฉะนั้นก็เวลาที่เขาเป็นนั่นออกมาจะ เขาจะ กีบหูเขาอะ ก็จะโดนกัดโดนต่อยพอเราไปสู่ตลาดนี้ก็เป็นมังคุดที่ตกไซส์นะคะมังคุดที่ไม่มีคุณภาพเนาะก็คือ ของเราไม่สวยที่จริงเขารับซื้อน่ะ ก็ราคาเขาก็ดีถ้าของเราดีนะก็แตกต่างกันค่าไม่สวยเมื่อไหร่สมมติกิโลเขารับซื้อแปดสิบบาทนะคะ แบบผิวมันสวยอะ่ะ ค่ามังคุดเรานั่นเมื่อไหร่ก็คือจากแปดสิบบาทนะจะเหลือแค่สามสิบค่ะ ก็ประมาณนั้นนะ ต้องเข้าใจกับมังคุดนะทุกคนไม่ใช่ว่าจะได้ราคานี้ทุกลูกมันไม่ใช่อะค่ะทุกคนเนี่ย ก็เริ่มทยอยออกมาเยอะเหมือนกันค่ะทุกคน มังคุดเรามาดีนะคะเป็นไข่แล้วถือว่าปีนี้ก็จะเป็นปีที่ ปีที่แบบ ชาวสวนมังคุดเนาะแต่ราคานี่เราไม่รู้ค่ะแต่ว่า เราชาวสวนอยากให้ออกมาก่อนเรื่องราคาหรือเรื่องขายยังไงก็ค่อยว่ากันที่หลังส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้นะคะทุกคน นี่ วันนี้แม่น้องไอติมก็พาเพื่อนๆมาสำรวจนะคะ ระหว่างที่เราให้น้ำไป แล้วก็ส่งเสริมเปิดตาดอกเนาะไปประมาณ ได้ประมาณสัก สี่วันหรือห้าวันกะว่าแต่ละสวนนะเขาอาจจะมีประมาณเจ็ดวันถึงแปดวันแต่ที่สวนนี่ก็ผ่านมาแล้วประมาณสี่ถึงห้าวันนะคะทุกคนก็ไม่น่าจะเป็นวัน นี่แหละ วันที่เท่าไหร่ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าเนี้ยน่าจะมาให้น้ำรอบที่สองก็คือเราจะส่งเสริมรอบที่สองแล้วก็จะส่งเสริมตาดอกอีกรอบหนึ่งและเท่านั้นเราก็หยุดคราวนี้ว่าเขาได้เราได้ดังที่เราพอใจหรือยังเราก็ค่อยให้น้ำปกติ เนาะทุกคน ก็คือข้างบนนี่ก็คือออกดีนะทุกคน ออกดี ก็ เรื่องขึ้นต้นมังคุดนี่นะคะ ทุกคน เราต้องโอ้ยโยงเราต้องแข็งแรงนะคะ เวลาขึ้นมานอกจากจะสาธิตสาธิตก่อนขึ้นต้นมังคุดนะคะ เนี่ยต้นนี้เครียดมากเพราะว่า ยางเขาเปล่งออกมาเยอะนะตามกิ่งก้าน เนี่ย แล้วต้องแข็งแรงนะทุกคนนี่เวลาขึ้นต้นมังคุดเนาะนี่ นะ มันก็สำหรับคนที่น้ำหนักน้อยนะคะ ถ้าน้ำหนักเยอะๆอือออกเยอะเลยข้างบน แต่ค่าวันหนึ่งอ่ะเราจะมาเก็บมังคุดเนี่ย เราขึ้น ขึ้นต้นมังคุดนี่ค่ะทุกคน วันหนึ่งค่ามังคุดเยอะๆนะ เราจะขึ้นได้วันหนึ่งไม่เกินสิบห้าต้นหรือยี่สิบต้นนะคะเพราะว่าขึ้นแต่ละต้นขึ้นขึ้นลงลงเพราะเราต้องเอาลงมาเทแล้วก็เหนื่อยแล้วดังนั้นเราก็ต้องช่วยเอาบันไดแล้วก็มา ก่ายขึ้นระหว่างที่เราช่วยแบบดันแรงเราให้แบบแรงเราไม่ต้องไปปีนมากก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนการขึ้นต้นมังคุดนะคะ แล้วก็จะมีไม้มาสอยถ้าตรงตอนนั้นเดี๋ยวแม่น้องไอติมจะมาสาธิตให้ดูนะคะ นี่ค่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วค่ะมังคุดเอาสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ